นี่เรียบร้อยสุดยอดไปเลยครับผมเรียบร้อยนี่ Blue Flame Dragon นั่นเองนะครับผม เอ เค มังกรฟ้านั่นเองเรียบร้อยนี่เลยนะครับได้รับเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยที่น้องๆรอกันมานานแสนนานนะครับก็คือ เอ เค มังกรขาวนั่นเองนะครับกลับมาแล้วนะครับในส่วนตู้สุ่มแปดครั้งนั่นเองนะครับคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาสุ่มให้ดูเลยนะครับผมอ่าเริ่มต้นที่เก้าเพชรนั่นเองนะครับว่าจะสุ่มเก้าเพชรออกเลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูเลยในส่วนกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผมอยู่ในส่วน อ่านี่เลยนะครับ เอ เค สี่เจ็ด Drago Dragon อะไรสักอย่างนะครับนี่เลยนะครับก็เป็นตู้สุ่มแปดครั้งให้เลือกออกสองอย่างนั่นเองพี่ขอเอาอะไรออกดีล่ะอ่า อันนี้ละกันที่พี่ไม่อยากได้นะครับมาเริ่มต้นที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับมาเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มกันเลยนะครับมาว่าจะออกง่ายหรือเปล่ามาไป ลุย ดูซิว่าจะออกหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า โอ้โห ไปต่อครับอย่ารอครับจังหวะนี้เพชรเยอะๆเน้นๆเฮ้ย โอเค นิดเดียวโอ้โหมีแล้วไป ต้องได้สิวะ เฮ้ย โอ้โหทำไมมันช้าตอนนี้วะไปเก้าเก้า เฮ้ยโอ้โห กล่องอะไรวะเนี่ยไป เฮ้ย น่าจะหมดตู้ครับผมน่าจะหมดตู้นะน่าจะหมดตู้นะครับ สามเก้าเก้ามาเถอะ โอ้โหหมดตู้เรียบร้อย ไป นี่เรียบร้อยสุดยอดไปเลยครับผมเรียบร้อยนี่ Blue Flame Dragon นั่นเองนะครับผม เอ เค มังกรฟ้านั่นเองเรียบร้อยนี่เลยนะครับได้รับเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ skin ปืนนะครับผมก็ทีนี้เรามาดูในส่วนอัปเกรดบ้างนะครับอ่านะครับ นี่อยู่ตรงนี้นี่เป็นไง โอ้โหเลเวลเลเวลเจ็ดนี่บอกเลยว่าสุดนะครับนี่มีท่าทางด้วยดู นี่เป็นไงอย่างเท่ โอ้โหพี่ขออัพไปถึงเลเวล เลเวลไหนดีอะเลเวลสักเลเวล เลเวลสี่แล้วกันนะครับเพราะว่าเลเวลสี่เนี่ยเพราะว่า อ่า จี เอ็ม แนะนำมานะครับ ถ้าอยากได้แบบพอประมาณน่ะเลเวลสี่ก็พอแล้วนะครับมาเดี๋ยวพี่ขออัพเลเวลเลยแล้วกันนะครับพี่ไม่ขอเป็นกล่องครับแต่พี่จะขอเป็นแบบสุ่มแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเนี่ยก็คือเลื่อนขั้นก็คือกดไปเลยนะครับนี่เนาะอ่ะโอเคนะครับมันใช้เท่าไหร่วะเนี่ยมันใช้สามสิบเนาะ อันนี้ พี่ต้องกดไปเท่าไหร่อ่ะโอ้โหอันนี้เต็ม max ไม่เอาไม่เอาไปทีละขั้นดีกว่า โอ้ โอเค ปึ๊บเลื่อนขั้นโอ้โหอย่างเท่ฟึบนี่ เลเวลสองไปทีนี้เลเวลสามครับผมไปลุย หกร้อยเพชรไปเน้นๆฮึบ เอาไป โอ้โหหล่อๆปึ๊บนี่อย่างเท่ ไปต่อที่เลเวลสี่ครับผมไป หนึ่งพันสองร้อย ไป นี่มา โอ้โหเท่จัดจัด เลเวลห้าโอ้โหต้องหมดเท่าไหร่วะเนี่ยเพชรพี่เหลือน้อยเนี่ยถ้าเลเวลเจ็ดอะแต่พี่ก็อยากได้นะ แต่ไม่รู้อ่ะเพชร เอาไงดีอะ ไปให้สุดเลยไหม ไปให้สุดเลยไหม โอเคไว้ที่เลเวลสี่แล้วกันนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวพี่จะมาอัพให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่คลิปนี้พี่หมดไปโอ้น่าจะ สี่พัน เพชรเลยนะครับแต่หมดตู้หมดไป น่าจะพันต้นๆหรือ สองพัน นี่แหละประมาณนี้นะครับผมอ่านี่เลยนะครับผม เลเวลเจ็ดบอกเลยว่าสุดนี่มีท่าทางด้วย นี่ยังไงอย่างเท่นะครับผมโอ้โห โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin ปืนที่เข้ามาใหม่นะแล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับก็มีรับ skin ปืนถาวรนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูเช้าๆเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยแล้วก็สำหรับใครอยากให้ดูฟรีคลิปนี้พี่ขอ ห้าหมื่น วิวนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งเลขบัตร Garena ไว้ใต้คลิปนี้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปพรุ่งนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มาสั้นนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ